เค
ค่ะ
ตอนนี้ ไม่เหนื่อยแล้ว
โอเค
ตอนนี้เรารู้เสร็จแล้วใช่ไหมว่า ปราสาทระแงงเนี่ยนะคะสร้างขึ้นด้วย ถวายใคร เดี๋ยวเราจะไปดูอักษรธรรม
ก็ชีวาก็ชีวา
ก็ชีวา เดี๋ยวเราไปดูในพุทธศตวรรษที่ 20 22 นะคะ 21 22 เนี่ยในการที่อาณาจักรล้านช้างได้เข้ามาที่นี่
เธอไลฟ์สดเหรอ
ไม่ค่ะ อาณาจักรล้านช้างที่เข้ามาที่นี่ แล้วก็ได้ทิ้งสัญลักษณ์ก็คือภาษาของเขาเอาไว้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
โอเค
อ่ะโอเค บอกมิสเตอร์โอ๊ตด้วย
Yeah, I'm ready.
โอเค let's go.
And after that we will go to ค่าน้ำนม เดี๋ยวเราไปนั่งพักที่ร้านเครื่องดื่มนิดนึงโอเคไปอันนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วเนาะ
อ่า ใช่ใช่
โอเค ฉันนึกว่าเธอไลฟ์สดตะกี้
ไม่ ฉัน
สังคมต้องโจษจันฉันแน่ๆเลยอีห่านี่พูดอะไร <laughs> ไม่จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ให้มันเข้ามาตีความให้เขาเข้ามาตีความเยอะๆอาคารเราจะได้แบบ
เออเออ
change ไอเดีย
ถูกต้อง
อะไรต่างๆนะคะ แต่จริงๆอยากจะอัดเป็นวิดีโอเอาไว้ เพราะว่ามันเราสามารถเอาไปลง YouTube เอาไปลง
ไม่มันเป็นแก่นของ มันเป็นการเรียนรู้
YouTube เอาไปลงอะไรได้อย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้องถูกต้องอุ้ยชามเมื่อตะกี้น่ะต้อง
ก็เลย
คือต้องเอาไปลงนะเพราะว่าคนบางคนบอกว่าเรียนแล้วเออเนาะ
อืม
เรามาเรียนพูดอะไรที่เราทำไมทฤษฎีทางเนี่ยมันต้องเรียน
อืม มาเร็ว One prasad have a four the door, this the door, the door, the door, the door.
Yeah, yeah,
But in the prasad, this open the door, this one the door. This the door, the door, the door.
yeah. Okay.
Yes, but open one the door. This open one the door. This you can see ล้านช้าง ล้านช้าง language ล้านช้าง language from Laopedia.
Yeah.
From Laopedia, this I live in the prasad here. This you can see. This
Yeah. Oh,
half of one only in the Thailand.
yeah.
This
Okay.
Lao language.
Lao language. Yeah.
Yes, Lao language.
Yeah.
He come into this have note something. He come into this have something like that.
Mm.
Yeah.
Hmm.
This have a
Yeah.
one area in the Thailand. This,
Okay.
yeah.
Huh.
สุริยะอธิบายหน่อยในพุทธศตวรรษที่ 20 กว่าๆ22 21 22 เนี่ยค่ะ ชาวอาณาจักรล้านช้างยกทัพมาที่นี่ก็จะมาพักอยู่ที่นี่ ในยุคนั้นนะคะ ก็จะได้ทิ้งอักษรเนี่ยไว้ที่นี่นะคะ
Oh my god,
Yeah.
I'm getting old already. มึนหัวละ
Yeah, me too.
อ่าฮะ
Me too.
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่มีแห่งเดียวในประเทศไทย
Okay. Did you just oh,
Yeah, yeah.
it, you know what is this letter?
No, no, I can't read it.
Yeah,
<laughs>
it's Lao, it's not Khmer.
เป็นอักษรลาวล้านช้าง
Yeah.
So she wanted me to explain why they have the Lao letter, I mean Lao message.
Hmm.
จารึกคืออหย่างวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จารึก
Nothing <laughs> note
Yeah, note message from Lao
Yeah. Yeah.
Note message
because there is some the army from Lao, they came here. เขามายึดครองไม่ใช่
ไม่เขามันเป็นทัพหนึ่งที่เขามาที่นี่เขามันเป็นเหมือนเขามาแบบเหมือนลักษณะมารบกันน่ะ
Oh, they just have a big troop, big army from Laos, from Kingdom, Lan Chang Kingdom, come here for, I mean, some those kind of like the battle or the war or something, and then they,
เขาก็เลยทิ้งจารึกของเขาเอาไว้ ที่นี่
yeah, at the right, yeah, I mean the message
Mm.
อือหือ
here. That's why people can just might have wondering why is it Lao alphabet, Lao letter here.
แต่จริงๆมันควรจะเป็นภาษาเขม
<laughs>
Yeah,
รมันควรจะเป็น ภาษา
in actually it should be
ของโบราณทุกที่จะเป็นภาษาของ
Khmer
Yeah,
language, right?
โบราณ
yeah, yeah.
yes เป็นภาษาโบราณ
That's why. Yeah.
แต่แห่งเดียวที่ถูกเขียนไว้แบบนี้ก็คืออาณาจักรล้านช้างคือปราสาทระแงงที่นี่ที่เดียวของประเทศไทยนะ
Yeah.
อืม
Let me, I will translate to you English. จารึก
จารึกเขาพูดว่าอะไร
Oh my god. จารึก